ได้ข่าวว่างานแต่งของพวกเธอนะแจ่มใสเหรอ ได้ข่าวว่าคบกันมานานเหรอ ว้าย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 ทำไมฝนมันตกเนี่ย ตกเฉพาะจุดด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSoomnyViviiCh Channel สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของSoomnyVivi ว้าวแล้ววันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Rain on Your Parade ครับผม แล้ววันนี้นะคะเกมนี้เนี่ยทำไมครับต้องมีแบบรอเรือ และวันนี้นะคะเกม Rain on Your Parade เนี่ยก็เป็น demo ที่ออกมาใหม่เลยค่ะ แล้วปางคิดว่ามันน่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นเกมทำลายความสุข มันเป็นเกมที่แบบว่าฝนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยับยั้งมันได้ใช่ไหม แล้ววันนี้เราคือฝนเม็ดนั้นค่ะทุกคน เราจะทำลายทุกความสุขที่ทุกคนมี ก็มาดิ มีความสุขมากใช่ไหม เราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า ไปค่ะน้องฝน ตกให้มันทั่วฟ้าเลย มาละค่ะ เริ่มเกมมาเราก็เป็นเมฆก้อนหนึ่งนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเมฆก้อนน้อย ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ ฝันว่าอะไรนะอูอยากมีเพื่อน ตาละ ความฝันของเขาก็คือการหาสถานที่ที่สามารถที่จะโลดแล่นได้อย่างอิสระ และเขาสามารถสาดฝนลงที่ไหนก็ได้ หรือเวลาไหนก็ได้ตามที่ใจของเขาต้องการ และเขาก็ได้เก็บกระเป๋า เก็บเท่าที่เมฆก้อนหนึ่งอาจจะเก็บได้แล้วนะ และออกไปโลดแล่นผจญภัยในโลกใบนี้ มาปางช่วย ช่วยเองไม่ต้องห่วง เพื่อค้นหาความลึกลับเรื่องราวของนิทาน เรื่องราวของผู้กล้า ฮ่า เริ่มได้เกิดในซีแอตเทิลมา ปรางพร้อมแล้วทุกคน คันไม้คันมือว่ะ โอ้ my gosh เริ่มด้วยงานแต่งงานค่ะ ฉันคบกับคุณมา 25 ปี และวันนี้ก็เป็นงานวิวาห์ของเราทั้งสองคน โอ้ที่รัก คุณเป็นหญิงที่สวยมาก วันนี้งานแต่งของเราต้อง perfect ดูอากาศสิที่รัก แจ่มใสแจ่มใส ได้ข่าวว่างานแต่งของพวกเธอนะแจ่มใสเหรอ ได้ข่าวว่าคบกันมานานเหรอ อ๋อ ได้ค่ะ สมจัดให้ค่ะ อุ๊ย เราสามารถช่วยให้น้องเมฆเนี่ย happy ได้นะคะ ดูสิเนี่ย happy happy อุ้ อ่ะน้องเมฆเดี๋ยวเราลองเซิร์ฟดูที่แบบ คุณลุงคนนี้ก่อนแล้วกัน ว้าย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 ทำไมฝนมันตกเนี่ยตกเฉพาะจุดด้วยโอ้ยที่รัก โอ้ยที่รักทำไมงานแต่งของเราเป็นแบบนี้ล่ะคะโอ้ยทำไมอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาล่ะเนี่ยโอ้ยทำเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยโอ้ย เป็นยังไงบ้างน้องเมฆ happy happy ไหมคะโอ้ยทำไมเนี่ยอะไรกันทำไมอยู่ดีๆก็มีฝนตกลงมามากมายขนาดนี้โอ้ยโอ้ยจะมีบางคนไม่เปียกเลยเดี๋ยวเมฆช่วยเองโหตอนนี้นะคะคนก็เปียกปอนกันหมดเลยอะทุกคน หู งานแต่งอะยับเยินเลยนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะอันนั้นแน่ คุณลุงคะคุณลุงยังไม่เปียกเหรอคะ มาเลยเดี๋ยวเมฆช่วยเอง จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน โอ้โห สะใจมากเลยอะทำลายงานแต่งอะโห คนโสดก็เงี้ยแหละทุกคนโสดก็อย่างนี้แหละ น้องเมฆน้องเมฆแล้วต่อไปเราจะไปบ้านหลังไหนหรือจะไปทำอะไรกันอีกดีล่ะ เมฆเห็นแล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อุ้ยเรามาที่ไหนอะคุณเมฆคุณเมฆช่วยผมด้วย มีมนุษย์ใจร้ายมาจุดไฟเผาผม คุณเมฆช่วยดับไฟให้ผมทีนะ ไอคนใจร้ายทุกคนคะดูสิเนี่ยคนใจร้ายมาจุดไฟเผาถังอะน้องเมฆคะเราต้องรีบไปช่วยแล้วล่ะไปเดี๋ยวเราไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่า โอ้ น้องเมฆมาแล้ว อุ้ยเร็วๆดับไฟดับไฟดับไฟ อุ้ยมันลามไปใหญ่แล้วเนี่ย โอ้ อุ้ยเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเมฆทำดีไหม อ๋อ ตอนนี้ก็ดับไฟได้หมดแล้วแต่ก็มีคนใจร้ายพวกนี้ยังไม่เปียกเลยนะ นี่แน่นี่แน่เป็นยังไงล่ะ ไหนดูสิไหนดู นี่แน่ ไหนใครใจร้ายเผาถังขยะได้ลงคอ ทุกคนเราช่วยถังขยะไว้ได้แล้วก็ทำให้คนใจร้ายเปียกเลยครับไปดูกันดีกว่าน้องเมฆด่านต่อไปจะเป็นอะไร หุย โอ้โห เจ้าเมฆตัวน้อยใช่ไหมเนี่ย ฉันคือใครน่ะเหรอโอ้ เรียกฉันว่าป้าปาเมฆก็ได้ ฉันน่ะเป็นเมฆที่แก่ที่สุดในนี้แล้วล่ะ ฉันอยากจะให้เธอน่ะฟังคำพูดของฉันไว้ให้ดีนะเจ้าเมฆน้อย เมื่อเธอออกไปผจญภัยในโลกกว้างน่ะนะเธอก็จะได้ปลดล็อกหมวกแฟนซีใหม่ๆ เอ๊ะเธออาจจะสงสัยนะว่าหมวกพวกนั้นน่ะเอาไว้ทำอะไร มันสามารถเข้าไปในบ้านของเหล่าเมฆได้ยังไงล่ะ ลองดูสิลองดู น้องเมฆได้ยินไหมเมื่อกี้อ่ะป้าเมฆเขาได้พูดว่า พูดอะไรก็ไม่รู้ปังจำไม่ได้หรอกแต่เมฆจำได้ใช่ไหม เมฆจำได้ดีเลยล่ะเดี๋ยวเรามาลองกดกันดูดีกว่านะแม่อยากรู้แล้ว เฮ้ย นี่มันทุกคนนี่เป็นบ้านของน้องเมฆนั่นเองอุ้ย ไหนน้องเมฆลองไปดูซิในบ้านมีอะไรบ้าง ว้าว โอ้โห น้องเมฆใส่หมวกได้ด้วยทุกคน ตอนนี้เมฆใส่หมวกนักดับเพลิงแล้ว อุ้ย เราสามารถวาดหน้าให้น้องเมฆได้ด้วยแฮะ งั้นปางจะวาดหน้าแบ๊วๆให้น้องเมฆแล้วกันนะ
ประมาณนี้นะ อุ้ยใหญ่ไป
หน้านี้ก็น่ารักดีนะทุกคน เอาหน้านี้แหละโอเค ตอนนี้เรากับน้องเมฆก็ได้ออกไปข้างนอกได้สักทีไปเราไปผจญภัยกันต่อดีกว่า หนูเมฆชอบหน้าใหม่มากเลยค่ะพี่ปังโอ้โหมันน่ารักมากๆเลย เราจะไปที่ไหนกันดีนะ น้องเมฆว่า เราไปที่ชายหาดกันดีไหม ไปสิไปสิชายหาดก็ดีนะไปชายหาดกันดีกว่า โอ้โห อุ้ยนั่นมันคุณพระอาทิตย์นี่นาคุณพระอาทิตย์คุณพระอาทิตย์ อุ้ยทำไมคุณพระอาทิตย์ดูโกรธขนาดนั้นล่ะพี่ปังโอ้ยน้องเมฆกลัว โอ้ยพระอาทิตย์ใจร้าย นี่แน่ มาดูดน้ำไปจากน้องเมฆซะได้ อากาศดีจริงๆเลยนะ อาบแดดแบบนี้นี่มันสุดยอดเลย พูดเยอะนะ นี่แน่ อ้าว คุณพระอาทิตย์มาแล้ว เอ้ย เอ้ยแม่จะหนีทันไหมแม่จะหนีทันไหมอีแน่อีแน่อีแน่ โอ้ยแตกตื่นไปหมดแล้วทำไมเนี่ยอยู่ดีๆก็ฝนตกลงมาซะได้ โอ้ยช่วยด้วย ด่านนี้ยากมากเลยอะแถมคุณพระอาทิตย์ก็ดุมากด้วย ไป เราไปดูด่านสุดท้ายกันดีกว่าน้องเมฆ เอาอันไหนเป็นด่านส่งท้ายของเราดีนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นด่านสวนสาธารณะเป็นด่านสุดท้ายกันดีกว่า ไปเลย นี่แน่ คุณแม่คุณแม่ช่วยด้วย เป็นอะไรเหรอน้องกบ ก็มนุษย์น่ะสิ เอาต้นไม้เราไปหมดเลยเราต้องการความช่วยเหลือ ขนาดนั้นเลยเหรอน้องกบ ฉันน่ะชื่อฟรอกกี้นะ ถ้ากลับไปในยุค 90 นะฉันเนี่ยเป็นวิดีโอเกมที่สุดยอดเลยนะ ไม่มีใครไม่รู้จักฉันหรอก ฉันเนี่ยกระโดดข้ามถนน ฉันเนี่ยนะกระโดดตัดหน้ารถแบบไม่กลัวความตายเลยนะจะบอกให้ และฉันน่ะก็อยากจะกลับมาอยู่ในบ่อน้ำของฉันในสวนสาธารณะแห่งนี้แหละ ได้โปรดเถอะนะทำให้มันกลับมาเป็นสวนที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ฉันขอร้องนะคุณเมฆแต่ว่านะฉันขอร้องล่ะอย่าทำอะไรพวกเด็กๆเลยพวกเขาอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรด้วยหรอก มา เราจะต้องทำให้สวนนี้กลับมาสวยงามอีกครั้งและห้ามทำร้ายเด็กด้วยนะ โอเคโอเคโอเค โอเคเด็กๆนั่นเด็ก อ๋อ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะฉันช่วยปลูกต้นไม้ได้แล้ว โอ้ โอ้ นี่แน่ นี่มันผู้ใหญ่นี่นะ เฮ้ยเราอะมาเล่นกับคุณกบบ่อยมากเลยนะแต่ว่าคุณกบดูไม่มีชีวิตชีวาเลยคุณกบเป็นอะไรมากไหมครับ รีบทำลายดีกว่า สวนนี้จะได้สวยงามโอ้ยมันอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆน้ำก็ลงมาจากฟ้าโอ้ยทั้งที่ที่อื่นก็แดดส่องนี่นะ คุณกบผมขอเติมน้ำหน่อยนะ นี่เลยนี่เลยหุยน้องเมฆดูเพลินนะเนี่ยดูสนุกมากเลยนะเอ๊ะ เราต้องช่วยน้องกบให้ได้นะเนี่ยนี่เด็กหรือผู้ใหญ่กันเนี่ยน่าจะเป็นเด็กละมั้ง อย่าทำอะไรน้องเขานะ นี่สวนนี้เกือบจะสวยงามแล้วทุกคนอุ้ยเติมน้ำก่อน สดชื่น ทำลายเสาไฟเรียบร้อย อ้าวเรียบร้อยแล้ว แค่นี้สวนของน้องกบก็กลับมาสวยงามอีกครั้ง วันนี้เหนื่อยมากๆเลย ปางก็เหนื่อยเหมือนกัน เอาเลยค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเกม Rain on Your Parade ปางรู้สึกว่ามันสนุกมากๆเลยนะแถมยังวาดหน้าให้น้องเมฆได้ด้วย <coughs> ใครนินทาปางอะ สงสัยต้องเป็นพวกที่โดนน้องเมฆสาดน้ำใส่แน่เลย จะฮัดชิวอีกไหมเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ SoomnyVivi และจริงๆแล้วนะคะเกมนี้ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ค่ะแต่ยังมีด่านอื่นๆอีกมากมายเลยตัวเกมนี้นะคะยังเป็น demo อยู่ฉะนั้นรอตัวเกมเต็มออกมาปรางจะมา cast ต่อแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมน้องเมฆ ใช่แล้วพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะอย่าลืมน้องเมฆล่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยป้าน้องเมฆเข้านอนกันราตรีสวัสดิ์ฝันดี ฝันดี
เฮ้ยทุกคน กดไลค์กด Subscribe ช่องSoomnyVivi ได้ยัง ถ้ายังอ่ะ รีบไปกดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ซีกินข้าว
เฮ้ยทุกคนแม่เรียกแล้วจีต้องไปแล้วนะ อย่าลืมอ่ะอย่าลืมไปแล้วนะ บ๊ายบาย